ทุกคนคะ เราก็ได้เห็นเหล่าบรรดาบรรดาบอสบอสไล่เรียงมาตั้งแต่บอสพอลบอสแซมบอสกันอะไรต่อมีอะไรกันไปเยอะแล้ว แต่แต่แต่ค่ะ บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ แล้วมันมีบอสฝ่ายการเมืองหรือเปล่านะอ่า ใครคือบอสการเมืองดิไอคอน มีจริงหรือไม่มีจริงหรือเปล่า อ่า อันนี้แอนเอาบทความมาจากทาง ไอ เอ็น เอ็น นะคะทุกคน อ่ะ อ้างอิงให้เขานิดนึง คืออย่างที่เราเห็นกันแหละว่าตอนนี้มันก็มีความพยายามที่จะเชื่อมโยงอะเนาะ ว่ามันมีการแบบ เรียกค่าตอบแทนในการช่วยเหลือทางคดี อ่า คำเพราะๆหน่อยก็คือสินบน ถัดมาก็อาจจะเป็นตบทรัพย์อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งมันมันไปถึงฝ่ายนิติบัญญัติก็คือผ่านกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรบางกรรมาธิการนะ หรือแม้กระทั่งโดยทางอ้อมก็มีนะ คือมันมีทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยนะคะ ผ่านเทวดา อ่า ที่บอสพอเขาพูดถึงนะ อ้างทำนองว่าเออ มันต้องมีของเส้นเส้นไหว้นะจ๊ะ นะ ในหน่วยงานรัฐไม่ว่าจะเป็นสคบ ดี เอส ไอ นะ ซึ่ง ในแวดวงการเมืองเนี่ย เขาก็มองกันไปว่า เอ๊ะ บอสเนี่ย มันมีแบบ advance ขึ้นไปอีกแม้แบบ the last boss หรือว่าบอสทางการเมืองที่อาจอยู่เบื้องหลัง ธุรกิจนี้ คุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดคนภูมิใจไทย กุนซือมทหนึ่งและทนายตั้มสิทธาเนี่ยนะคะ เขาก็ไปแถลงข่าวที่ ดี เอส ไอ เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาว่ามีข้อมูลการจ่ายสินบน ของเจ้าหน้าที่ เนื้อหาเนี่ยบอกว่าน่าจะมีอดีตผู้บริหารระดับสูงในหน่วยงานของรัฐเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องรวมทั้งของ ดี เอส ไอ ด้วย แล้วก็ปูดด้วยนะคะว่า บอส ดิไอคอน เนี่ยใกล้ชิดผู้ใหญ่ระดับสูงในรัฐบาล เซ่นไหว้เทวดาด้วยเงินคริปโต เออ เอาสิ แม่เทวดาสมัยนี้นี่ in in trend นะฮะ ต้องเซ่นไหว้ด้วยคริปโตนะจ๊ะ ทีนี้ก็ได้มีการเตือนบอสพอบอกว่าให้รีบให้ข้อมูลนะ เดี๋ยวเทวดานี่เริ่มไม่ปลื้มแล้วนะ อาจอยู่ในอันตราย อ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในเรือน อ่ะ ในห้องขังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ทีนี้ ดี เอส ไอ เขาออกหนังสือชี้แจงทำนองว่ามีการสอบปากคำแล้วนะ ทั้งคุณเอกภพทั้งทนายตั้มรวมถึงสายลับ เออ แล้วก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ โดยทั้งสามเนี่ยยังอยากให้ ดี เอส ไอ เข้าร่วมทำคดีนะคะ แต่ล่าสุดเนี่ยก็คือ ดี เอส ไอ ออกมาแถลงแล้วว่าไม่มี มันเป็นเรื่องเก่าแล้วในปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรทำนองประมาณนี้เนี่ยนะคะ ทีนี้ ทนายตั้มคุณเอกภพนะ แล้วก็สายลับแม่บางทีสงสัยเหมือนกันนะสายลับ สายลับมันต้องส่งไปตั้งแบบตั้งใจส่งไปถูกไหมคะหรือมันเป็นลักษณะแบบว่าเออวันนี้เราเปลี่ยนใจแล้วเรามาเปลี่ยนเปลี่ยนมาให้ข้อมูลแทน เราก็เลยแปลงตัวเป็นสายลับหรือเปล่าทำนองนี้ เขาก็บอกว่านี่ มันมีนักการเมืองรายนึงนะในพรรคการเมืองใหญ่ เป็นบอสการเมือง นะของการชี้เป้าเรื่องนี้ แม้จะมีการตอบโต้ขู่ฟ้องดำเนินคดีนะคะ จากนักการเมืองคนนี้ไปยังทนายตั้มแต่เรื่องนี้มันไม่จบจ้ะเพราะว่าล่าสุดเสด็จพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะคะแห่งเพื่อไทยเนี่ยแกก็กำลังมอนิเตอร์ความเคลื่อนไหวของลุงป้อมอยู่ เมื่อวานนี้เนี่ยวันที่สิบหกนะคะ นอกจากไปยื่นเรื่องร้องต่อประธานวันนอให้ตรวจสอบพฤติกรรมของลุงป้อม แล้วเนี่ยนะ ว่าอาจผิดจริยธรรมร้ายแรงตามประมวลจริยธรรมสสอยู่สองประเด็นก็คือบินหรูอยู่สบายแล้วก็ลาประชุมสภาเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการมาเช็คชื่อเมื่อวานแต่ว่าไม่เข้าประชุมสภาเนี่ยนะคะเออแบบนี้ก็มีด้วยเนาะ ใครเคยเป็นบ้างคะมาเช็คชื่อเสร็จแล้วก็ไปเลยโอ้นะ ทีนี้เด็ดพี่ก็เลยถือโอกาสสบช่องซัดเต็มล่องแข้งเลยจ้ะ ถึงเรื่องดิไอคอนที่เชื่อมโยงไปถึงบอสการเมืองโดยจั่วหัวไว้ว่า เขากำลังเตรียมจะร้องเรียนเรื่องนี้ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยบอกว่าได้ฟังคลิปเสียงอาใครได้ฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ของคนที่เป็นนักการเมืองคนนั้นน่ะนะ เด็ดพี่บอกเลยนี่เป็นลูกผู้ชายเปล่าเออนี่ถ้าเป็นลูกผู้ชายอย่างบอสดิไอคอนเนี่ยต้องออกมายอมรับตามหมายจับแล้วปะเนี่ยเหมือนบอสทั้งสิบแปดคนเนี่ยนะเขาก็โดนกันหมดแล้วเหลือบอสการเมืองนี่แหละ ซึ่งเด็ดพี่บอกเลยไม่อยากเรียกเทวดาแต่อยากเรียกว่าผีเปรตนะเมื่อไหร่จะออกมาแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองซึ่งอยากจะบอกเลยว่าอ๋อน่าจะยากนะคะเพราะว่า คือนักการเมืองเนี่ยเขามีคุณสมบัติพิเศษนั่นก็คือหน้าด้านถ้าหน้าไม่ด้านก็คงไม่อยู่ถึงทุกวันนี้นะไอ้ความรับผิดชอบทางการเมืองสูงส่งกว่าความรับผิดชอบทางกฎหมายเนี่ย แม่มันใช้ได้สักกี่คนกันเชียวค่ะทุกคนเนาะ